ตอนนี้พวกแกได้ข่าวยังว่ามีพวกสัตว์ประหลาดน่าจะเป็นพวกแมลงยักษ์อ่ะบุกอาละวาดเมืองนะหลายตัวเลย เออก็ว่าอย่างนั้นนะตั้งแต่ไอ้ขี้เข็บยักษ์อ่ะมันตายอ่ะ มันก็ มันก็มีตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาแบบผิดสังเกต ใช่ใช่ใช่แล้วก็ว่าอย่างนั้น เอ๊ะ นี่ นี่ตัวอะไรวะ สวัสดี ฉันคือหนอนนั่นเอง ฮะ ไอ้เจ้านี่เนี่ยนะหนอน เอ้ย แกทำร้ายฉันทำไมอ่ะแกออกไปจากชีวิตฉันนะไอ้หนอนเป็นอะไร เอ้ยหนอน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 ฉันเกลียดหนอน มันก็เกลียดเกิน หนอนไม่ยอมเอ้ยหนอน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  พวกแกตาย บังอาจมาทำร้ายฉันน่ะเหรอ เอาขาฉัน เฮ้ย เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ ใครทำลูกฉันวะไอ้นั่นมันจะต้องตาย เอามันเลยไปแล้วมันเลยไปแล้วพวกมันเลยไปแล้ว เอาเลยเหรอไอ้นี่ใช่ไหม เปล่าแล้วฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะจู่ๆนอนของแก ก็มาทำร้ายโดนก็ตั้ง เรื่องอะไร จะตายนะ ไปอ่ะ แล้วก็จบ